คนนั้นได้เลยนะถ้าเกิดอยู่ที่จูนนะฮะจูนนี่ก็ได้นะฮะโอเคหรือว่า พิตตี้ต้องช่วยผู้แข่งขันนะฮะนี่ชื่อคุณอะไรฮะ
ตั้มครับ
ตั้มฮะ เปิ้ลนะฮะ เริ่มเลยนะฮะ
กอไก่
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 ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอควาย เดี๋ยว ครับทำไมฮะ
มันเล่นเกมหรือมันด่ากูวะ
ตอนเล่นเกมก็คอควายถูกแล้ว
ทำไมต้องกระแทกเสียงอะไรขนาดนั้นขอควายขอควายแล้วนะขอควายนะ
ใช่ ถูกแล้วคอควายละ
คอคน
ขอคนฮะ
ขอละครัง
ละกัน
งองู
งองูฮะ
จอจานครับ
จอจานแล้วนะฮะจอจานแล้วนะฮะ
ชอชิง
เอาชิงละ
ชอช้าง
เอาช้าง
ซอโซ่
ตอกระเชอครับ
ชอกระเชิญนะฮะยังไม่มีใครผิดนะชอกระเชิญ
ยอหญิง
ถูกฮะ
ตอชฎา
ถูกครับ
ตอประตัก
ตักนะอย่าบอกนะฮะสำคัญมากนะฮะอย่าบอกนะฮะต่อมาตักนะฮะ
ฐาน
ขอฐานแล้วนะครับขอฐานแล้วขอฐานแล้ว
ถูกครับ
ขอน้ำพุทโธ
เท่าครับ
ขอพุทเท่า นอนเนนละ
รอเด็ก
รอเด็กครับอย่าบอกนะครับอย่าบอก
เอาละครับดอเด็กละ
รอเด็กละ ต่อเต่า
ทอถุง
ขอถุง
ทอทหาร
ขอทหารแล้วฮะ
ต่อตรง
ขอธงถ้าไม่ผิดหอนกฮูกอยู่ที่ใครรับเลยนะฮะทอธง ทอธงแล้วฮะ ทอธงทอถุงไม่ใช่รับมาละมา ทอธงแล้วทอถุงไม่ใช่นะฮะผิดไปหนึ่งแล้วนะฮะหมดสิทธิ์แล้วนะฮะทอธงแล้วอะไรฮะ
ทอทหาร
ทอทหารทอทหารเมื่อกี้ทอทหารแล้ว ผิดไปแล้วฮะโอเคเพราะฉะนั้นรับโน้ตบุ๊กไปเลย
เอาแล้วนะครับ
เลย เอาละครับ
เข้าใจกติกานะครับเราเริ่มเล่นกันเลยนะ
เราจะเริ่มเล่นกันจริงๆเลยนะครับถือว่าซ้อมนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอามาเล่นแล้ว
คนนี้ดีใจฟรี
ชื่ออะไรครับ